สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม นะครับ
พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ
สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม พูดถึงพระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้อที่หนึ่ง ผู้เขียนสารภาพต่อพระองค์ว่า พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ซึ่งในการดำเนินชีวิตของตน เพียงแต่พระยาเวห์พระเจ้าเท่านั้นก็เพียงพอ เหตุที่สามารถสารภาพแบบนี้ได้ก็คือ ผู้เขียนดำเนินชีวิตอยู่กับพระองค์ตลอด และได้รับความรักของพระองค์ทุกเมื่อ ข้อที่สองถึงห้า พระยาเวห์ผู้ทรงเลี้ยงข้าพเจ้าทำอะไรให้แก่เราบ้าง หนึ่ง ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงประทานการหยุดพักแท้ให้แก่เรา นี่เป็นผลที่ผู้ที่อยู่กับพระองค์ตลอดนั้นรับได้ สอง ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าขึ้นมาใหม่ ซึ่งพระองค์ทรงทำให้เรากลับใจเสียใหม่แล้ว ได้รับชีวิตนิรันดร์ สาม ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ทางชอบธรรมซึ่งเป็นทางที่ตามพระองค์ไปก็แคบแคบมาก แต่สุดปลายทางนั้นก็มีความชื่นชมยินดีและชีวิตนิรันดร์ สี่ ทรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้าและทรงปลอบโยนข้าพเจ้า เราทำอะไรก็ตาม อยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ต้องเป็นห่วงและกลัวเลย เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราและปลอบโยนเราตลอดไป ห้า ทรงเจิมศีรษะ ข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้ข้าพระองค์ เราจึงชนะได้ในสถานการณ์ใดๆ ข้อที่หก สุดท้ายผู้เขียนสารภาพว่าข้าพเจ้าอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ ผู้ที่มีพระองค์นั้นดำเนินชีวิต อยู่ด้วยความรักของพระองค์ได้ในโลกนี้แล้วก็จะสามารถเข้าไปในพระนิเวศ สืบไปเป็นนิจได้ สรุปนะครับ ฝูงแกะรู้จักเสียงของ ผู้เลี้ยงแกะ ก็เลยตามเพียงแต่ผู้เลี้ยงแกะได้ ผู้เลี้ยงแกะ ที่ดีนำฝูงแกะไปให้นอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดและนำไปริมน้ำแดนสงบ ผู้เลี้ยงของของเราเป็นผู้ใดก็คือพระเยซูคริสต์ เราจึงจะต้องตามพระองค์ไปตลอด เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงเลี้ยงของเราทรงนำเราไปให้มีชีวิตนิรันดร์ เราจึงจะต้องมีการสารภาพแบบนี้ว่า ในทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืน แห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้ หนึ่ง ในชีวิตของตน เพียงแต่พระองค์เท่านั้น ก็เพียงพอไหม เพราะอะไร สอง ทางที่ตามพระองค์ไปก็แคบมาก แต่ตัวเองตามพระองค์ไปตลอดได้ไหม เพราะอะไร สาม ในที่สุดเราจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจได้ ถ้อยคำนี้ให้ตัวมีปลอบใจอะไรแก่ตัว สี่ ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงเมตตาและทรงโปรดอวยพระพร ให้พี่น้องทุกท่าน ไปสู่ทางดีๆ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ